ตำนานเมืองบาดาล เรื่องเล่าพญานาค พญานาคเป็นราชาแห่งงู จัดเป็นเดรัจฉานด้วย เพราะมีลำตัวไปทางขวาง และไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ๆ คือ ตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปถะพญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะพญานาคตระกูลสีรุ้ง ตระกูลกันหาโคตมะพญานาคตระกูลสีดำ พญานาคเกิดได้ทั้งสี่แบบคือ แบบโอปปาติกะ เกิดแล้วโตทันที แบบชลาภุชะ เกิดจากครรภ์ แบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ และแบบสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อไคลสิ่งหมักหมม พญานาคชั้นสูงเกิดแบบโอปปาติกะ เป็นชนชั้นปกครอง พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาค ก็เพราะทำบุญเจือด้วยราคะ ส่วนเรื่องพิษของพญานาค ขอเชิญทุกท่าน มาฟังใน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ ฝากเรื่องพญานาคไว้เพียงเท่านี้หากสนใจโปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ